สวัสดีครับ ลัคกี้ ยูสคาร์ รถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW X ห้า สามจุดศูนย์ ไอ คันนี้รถปี สองพันสาม ครับ เครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโล เครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในสวยเบาะปรับไฟฟ้า เอกสารครบพร้อมโอน คันนี้ขายเงินสดครับ ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถอยู่เลียบทางด่วน รามอินทราลาดพร้าวกรุงเทพ สนใจติดต่อฝ่ายขายได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลยครับ